สวัสดีครับ Kampanat Ton นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับ Ton and Toys ครับผมและใน EP นี้ครับผมจะมารีวิวตุ๊กตาตัวนี้ครับผมเป็นตุ๊กตา Collection ใหม่จาก Disney Store ในปี 2023 นี้ครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง Kampanat Ton นะครับขอฝากติดตามกันไว้ด้วยครับจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปคอนเทนต์ใหม่ๆเพิ่มเติมกันต่อไปด้วยครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูรีวิวตุ๊กตาตัวนี้กันครับ เรามาเริ่มดูที่กล่องกันก่อนเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นธีมของเจ้าหญิง Jasmine นะครับจากเรื่อง Aladdin ครับผมด้านหน้าเราก็จะเห็นตัวตุ๊กตานะครับผมแล้วก็สิ่งของที่มีมาให้ด้วยในกล่องนี้ครับผมตรงนี้ก็เป็น ชื่อลายนะครับ ily 4ever ตรงนี้ก็จะเป็นรูปเจ้าหญิง Jasmine นะครับที่ตุ๊กตาตัวนี้แต่งตัวตามธีมเจ้าหญิงนี้นะครับ กล่องตรงนี้จะมีหูหิ้วครับผม ด้านข้างนี้ก็จะเป็นรูปเจ้าหญิง Jasmine จากเรื่อง Aladdin ครับ ด้านหลังก็จะมีรูปตุ๊กตาทุกตัวในซีรีส์นี้ครับผม ด้านข้างนี้ก็จะเป็นรูปของตุ๊กตาตัวนี้ครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูของข้างในกันครับ แกะออกมาจากกล่องแล้วนะครับ แล้วนี่ก็คือของทั้งหมดที่มีในกล่องนี้ครับผมก็มีตัวตุ๊กตาครับ มีเสื้อ มี prop มีเป็นกระเป๋านะครับ มี prop อันนี้แล้วก็มีลูกโป่งครับผมเดี๋ยวเรามา เริ่มดูกันที่ตัวตุ๊กตากันก่อนเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวตุ๊กตาตัวนี้กันใกล้ๆนะครับตุ๊กตาในซีรีส์นี้นะครับ แต่ละตัวจะมีความแตกต่างกันทางเชื้อชาติครับผมสำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นแนวเป็นเชื้อชาติฝรั่งครับ ผมบลอนด์แบบนี้เลยนะครับ ด้านบนนี้นะครับก็จะเป็นที่คาดผมเป็นหูมินนี่เมาส์ครับสำหรับตัวนี้เป็นธีมเจ้าหญิง Jasmine จากเรื่อง Aladdin นะครับ Jasmine ก็คือเป็นลูกสาวของสุลต่านนะครับ ก็จะมีเครื่องประดับตกแต่งด้วยทองทองคำอะไรแบบนี้นะครับ ตรงที่คาดผมตรงนี้ก็เลยเป็นโบเป็น glitter ทองคำแบบนี้ครับและส่วนหูตรงนี้ก็จะเป็น สีฟ้านะครับ เหมือนกับชุดแต่งกายของ Jasmine นะครับ หรือว่าธีมเครื่องแต่งกายของ Jasmine แล้วก็จะมีลวดลายเป็นแบบนี้ครับ สำหรับหน้าตานะครับ หน้าตาน่ารักเลยนะครับ ก็มีคิ้วสี น้ำตาลอ่อนแบบนี้ครับ มีอายแชโดว์สีออกแนว เงินเงินนะครับ ถ้าผมดูไม่ผิดนะครับ ดวงตาในตาสีฟ้าครับ มีแก้มสีชมพูอ่อนครับผม ลิปสติกก็สีชมพูครับ ผมก็ผมบลอนด์มีความเป็น ลอนหยักโศกแล้วก็ฟูๆนิดนึงนะครับ ด้านหลังตรงนี้แล้วก็ทรงผมตรงนี้จะมีกิมมิคเป็นเหมือนทรงผมของเจ้าหญิง Jasmine ด้วยนะครับ ที่มัดเป็นช่วงๆแบบนี้นะครับ ตรงกลางแบบนี้แล้วก็ ด้านหลังก็จะปล่อยยาวเป็นลอนแบบนี้ครับ สำหรับเสื้อครับเป็นเสื้อแขนสั้นคอกลมสีดำแล้วก็มีรูป เจ้าหญิง Jasmine ตรงนี้ครับเป็นเสื้อสกรีนลายนี้นะครับด้านหลังก็เป็นลายวังที่เจ้าหญิงอยู่ครับ กางเกงเป็นกางเกง ยีนขาสั้นนะครับ แต่ผมว่าผ้านี้ไม่ใช่ผ้ายีนจริงนะผมก็ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าผ้าอะไรนะครับแต่ว่าลักษณะดูแล้วไม่ใช่ผ้ายีนหรือว่าผ้าเดนิมของจริงนะครับเป็น ทำสีมาแล้วก็มีลายมี detail มาให้ดูเหมือนกับกางเกงยีนนะครับ ตรงนี้ก็จะมี detail เป็นสีทองแบบนี้ครับแล้วก็ตรงนี้สวยมากเลยครับมีเป็นปักเลื่อมสีทองด้วยนะครับดูใกล้ๆเห็นว่าเป็นเลื่อมที่เขาปักอยู่ข้างในจริงๆเลยนะครับไม่ใช่เป็นปริ้นหรือสกรีนลายนะครับ เป็นเลื่อมสีทองแบบนี้สวยมากๆเลยครับมี detail รายละเอียดแบบ นี้ด้านนี้ก็มีตรงนี้นะครับ สีทอง เป็นรายละเอียดที่ ใส่มาให้มีความสวยงามครับผมมี detail สำหรับที่ข้อมือครับก็ใส่เป็นกำไลแบบนี้นะครับสีออกสีทองนะครับแล้วก็มีเป็นเหมือนเป็น เม็ดจี้ตกแต่งแต่ว่าจะเป็น paint ลายนะครับไม่ได้เป็น เม็ดคริสตัลหรือว่าเม็ดเพชรจริงๆนะครับที่จะมาติดตรงนี้ แล้วก็จะมีเป็นรูปตะเกียงวิเศษแบบนี้ครับ รองเท้าครับก็จะเป็นรองเท้าแตะที่มีส้นแบบนี้ครับเป็นส้นเตี้ยๆแบบนี้ด้านข้างก็ มีลาย สีฟ้าตรงนี้ครับ รองเท้าก็เป็นสีน้ำตาลครับ ด้านหลังของชุดนะครับก็จะเป็นตีนตุ๊กแกแบบนี้ครับ แกะได้ติดได้แบบนี้ครับกางเกงก็เช่นกันนะครับ มีเป็นตีนตุ๊กแกแบบนี้แกะได้ง่ายๆนะครับเวลาไว้เปลี่ยนชุด ต่อมาชิ้นนี้ก็จะเป็นเสื้อคลุมด้านนอกนะครับมีมาให้ไว้ใส่เพิ่มกันได้ด้วยนะครับจะเป็นสีฟ้าแบบนี้ครับแล้วก็มีลายสีน้ำเงินนะครับแล้วก็มีรูปลายเสืออยู่ทั่วตัวเลยครับเสือนี่ก็เป็นสัตว์เลี้ยงของจัสมินในเรื่องอะลาดินเป็น pattern ลาย pattern แบบนี้ทั้งตัวเลยนะครับทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ตรงนี้ครับจะเป็นผูก ก็คือเป็นผูกมาจริงๆเลยเนาะ เวลาเราจะ ไปใส่กับตุ๊กตาเราก็ต้องแกะตรงชายเสื้อตรงนี้ที่เขาผูกมาแล้วก็ ไปใส่ได้แล้วก็เวลาใส่ก็ให้เอาตรงนี้มาผูกเข้าให้เป็นเหมือนเดิมนะครับ ต่อมาชิ้นนี้เป็นกระเป๋าถือครับ เป็นทรงแบบนี้นะครับมีหูหิ้วเป็นโซ่แบบนี้แต่ว่าไม่ใช่โซ่จริงๆนะครับจะเป็นพลาสติกครับที่ทำเป็น รูปทรงคล้ายๆโซ่ครับแต่ว่าตรงนี้ จะเป็นเชือกนะครับ เป็นวัสดุที่เป็นเชือกจริงๆแบบนี้ครับเหมือนเป็นพู่ครับเป็นพู่ห้อยกระเป๋าตกแต่งแบบนี้ครับสีทองครับ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะครับ ไม่ได้มีลวดลายเหมือนด้านหน้าครับ ต่อมาชิ้นนี้ ผมว่ามันเป็น แนวแบบ สมุดโน้ตเนาะ ตลับสมุดโน้ตเนี่ยแบบนี้เปิดมาแล้วก็เป็นกระดาษโน้ต ไว้เขียนบันทึกข้อความอะไรแบบนี้นะครับเป็น prop เสริมมา ไว้ให้เล่นด้วย แล้วก็จะมีลายเป็นลายพรมวิเศษนะครับ ในเรื่องอะลาดินครับ นี่เป็นลายแบบนี้ ลายมีรายละเอียด detail สวยงามเลยนะครับ เป็นตลับแบบนี้ครับ ชิ้นนี้ครับก็เป็น prop ลูกโป่งนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ลูกโป่งให้มาถือเล่นๆธรรมดานะครับ เพราะว่าชิ้นนี้คือเป็นกล่องสุ่ม อย่างคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมได้เคยรีวิวตัวแรกในซีรีส์นี้ไปนะครับ ก็จะแกะออกมาแบบนี้ ของในกล่องสุ่มซีรีส์นี้ก็คือเป็นขนมนะครับ นี่ตัวแรกที่ผมรีวิวไปตัวธีมเอเรียลครับ ผมได้ชิ้นนี้ครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่า ในตัวนี้ในกล่องนี้ว่าผมจะได้อะไรนะครับ ขอเป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ซ้ำกับที่เคยได้แล้วชิ้นนี้นะครับ จริงๆผมอยากได้เป็น อมยิ้มรูปมิกกี้เมาส์แบบนี้ หรือไม่ก็เป็น Apple Dip มิกกี้เมาส์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ว่าในชิ้นนี้จะเป็นอะไรครับ กลัวซ้ำจังเลย หวังว่าจะไม่ซ้ำนะ อ๋อ นี่ <laughs> ยังไม่แกะก็เห็นเลยนะครับ เป็นวาฟเฟิลครับผม นี่ วาฟเฟิล ลายมิกกี้เมาส์หรือแพนเค้กลายมิกกี้เมาส์แบบนี้นะครับ นี่รูปนี้เลยอันนี้นะครับ นี่ของจริงอันนี้ ก็น่ารักดีนะครับ เป็นจาน แบบ จานใหญ่เลยนะครับ เบ้อเลย มีแพนเค้กมิกกี้เมาส์มีสตรอเบอรี่มีวิปครีมตรงนี้ น่ารักดีครับ ต่อไปมาดูจุดขยับกันนะครับ ก็ศีรษะก็จะหันได้รอบเลยนะครับ ซ้ายขวา ก้มหน้าได้ประมาณนี้นะครับ เงยหน้าก็ได้ประมาณนี้ครับ แขนก็จะหมุนได้รอบครับผม กางได้แบบนี้ครับ ข้อต่อตรงข้อศอกจะเป็นข้อต่อแบบเดียวนะครับ single joint ครับ ก็พับเข้ามาได้ 90 องศาครับ ข้อมือหมุนได้รอบแบบนี้ครับ แล้วก็จะพับ ได้แบบนี้ พับลง พับขึ้น ประมาณนี้นะครับ ที่ตรงช่วงตัวจะไม่มีข้อต่อนะครับ ตรงใต้อกหรือว่าตรงเอวไม่มีข้อต่อที่จะทำให้หมุนตัวได้ครับ สำหรับขาครับ กางได้ประมาณนี้ครับ ยกขาขึ้นข้างหน้าได้ประมาณนี้ครับ ยกไปด้านหลังจะไม่ได้นะครับ จะติดช่วงด้านหลังสะโพกตรงนี้ครับ สำหรับเข่าครับ เป็น double joint แบบนี้ก็จะทำให้พับได้เข้ามา สุดแบบนี้เลยครับ ข้อเท้าก็จะ พับลงได้ พับขึ้นได้แบบนี้ครับ แล้วก็จะหมุนได้ครับ หมุนออกหมุนเข้าได้แบบนี้ครับ อันนี้ผมก็ลองให้ใส่เสื้อคลุมด้านนอกดูนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็ให้สะพายกระเป๋าแบบนี้ด้วยครับ ที่มีมาให้เล่นในเซตนี้ด้วยกันแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ลืมให้ดูไปนะครับ ตรงเสื้อนี่มี detail รายละเอียดเป็นกระดุมสีทองแบบนี้ด้วยครับผม นี่นะครับ มีรายละเอียดดีมากเลยครับ detail เล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้นะครับ ก็ มีใส่มาให้ และตรงใบหูของตุ๊กตาในซีรีส์นี้ทุกตัวจะมี รูไว้ให้ใส่ตุ้มหูได้นะครับ แต่ว่าบางตัวก็มีตุ้มหูนะครับ แต่บางตัวก็จะไม่มีตุ้มหูอย่างเช่นตัวนี้นะครับ ในชุดในเซ็ตจะไม่ได้มีตุ้มหูมาให้ใส่นะครับ แต่บางตัวก็มีมาให้ใส่ไว้เลยครับ สำหรับส่วนสูงของตุ๊กตาตัวนี้ที่ผมมองในระดับสายตาผม ส่วนสูงอยู่ที่ 11 นิ้วครึ่งครับ ถึงตรงบริเวณศีรษะนี้นะครับ แต่ว่าถ้า วัดมาให้ถึงตรงที่คาดผมหูมินิเมาส์แบบนี้ก็จะมีความสูงประมาณ 12 นิ้วครับ อันนี้ให้ลองดูเทียบกันกับตุ๊กตาเจ้าหญิง Disney Store Classic Doll ตัว Jasmine นะครับ ก็เป็นธีมที่ตุ๊กตาตัวนี้แต่งตัวตามเจ้าหญิงดิสนีย์ตัวนี้นะครับ เป็นแรงบันดาลใจในการแต่งชุดนี้ไปเที่ยว disneyland disneyworld แบบนี้ครับ ผมต้องขออภัยด้วยนะครับที่ผมจะไม่เปลี่ยนสลับชุดกันระหว่างตุ๊กตา 2 ตัวนี้นะครับ เพราะว่าตุ๊กตาจัสมินตัวนี้ก็ผมซื้อมาค่อนข้างนานแล้วนะครับ ค่อนข้างมีอายุเก่าแล้วนะครับ จะสังเกตเห็นตรงสายที่รัดเสื้อของจัสมินตัวนี้ก็ผุพังไปตามกาลเวลาแล้วนะครับ ผมก็จะขอไม่ไปยุ่งไม่ไปแกะเปลี่ยนถอดออกจากตุ๊กตาตัวนี้แล้วกันนะให้อยู่คงสภาพแบบนี้ไว้เลยแล้วกันนะครับ ไม่อยากไปแกะออกเพราะว่ากลัวจะยิ่งขาดแล้วก็ผุพังไปมากกว่านี้นะครับ ก็เลยจะขอไม่เปลี่ยนชุดสลับกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ ขอฝากไลค์แชร์และ Subscribe ช่อง Kampanat Ton ติดตามคลิปอื่นๆเพิ่มเติมกันต่อไปด้วยครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ แล้วเจอกันครับ